ตรงนี้ได้กิ่งแล้วครับ ดู ไอ้ลายเสือเอากิ่งครับ เจ้าซาก็ได้กิ่งนะครับ อ๋อ ผมคิดว่าต้องขึ้นต้นใหญ่นี่นะครับ ดูวิธีไอ้ลายเสือเอากิ่งนะ ผมว่าขึ้นต้นใหญ่นี้แน่นอนครับ ถ้าขึ้นต้นใหญ่นี้เดี๋ยวลายเสือมันก็เห่าครับ เดี๋ยวไอ้เขียวก็เห่าครับ เจ้าซายังหากิ่งครับ ผมเห็นตัวแล้วครับ ผมเห็นตัวแล้วครับ เดี๋ยวผมขอตัวยิงก่อนครับ ผมเห็นตัวแล้วครับ